สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ สามารถกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ Ford by Printzz นะคะนำเสนอรถ Ford และก็โปรโมชั่นดีๆ ของรถ Ford นะคะ วันนี้นะคะ ปริ้นจะพามาชมนะคะ เป็นรถ Next Gen Ranger คันนี้เป็น Next Gen Ranger Sport นะคะ แบบ สี่คูณสอง นะคะ หก ออโต้เกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าเป็นสปอร์ตบวกแพ็คหกหมื่นนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ก็จะมีนะคะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ก็จะอยู่ที่ใต้กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ ด้านหน้ากระจังนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็คืออันนี้เปลี่ยนกระจังมาใหม่นะคะ ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงใต้ตัว O และตัว R นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรา สักนิดนึงนะคะ พูดถึงเทคโนโลยีขับขี่ขั้นสูงนะคะ คันนี้นะคะก็จะทำการอัปเกรดหน้าจอก็คือหน้าจอภายในนะ เดี๋ยวจะพาไปดูในตอนท้ายคลิปนะคะ จากหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นหน้าจอสัมผัส สิบสอง นิ้วนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้นะคะ เพิ่มระบบควบคุมนะคะ รักษาระยะห่างอัตโนมัตินะคะ พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ ช่วยเบรกตรวจจับคนเดินถนนนะคะ เตือนการชนด้านหน้า ควบคุมรถหลังจากการชนนะคะ เตือนออกจากช่องทางค่ะ ตรวจจับจุดบอดนะคะ ตรวจจับขณะที่ออกจากช่องจอดนะคะ ระบบป้องกันการขับขี่นะคะ เมื่อถอยหลังอ่า ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะคะ ช่วยหักพวงมาลัยนะคะ ลดการเสี่ยงการปะทะนะคะ นั่นเอง เดี๋ยวเราพามาดูนะคะโปรโมชั่นคันนี้นะคะ สามารถเลือกได้ค่ะสองโปรโมชั่นค่ะ ก็คือคันนี้ออกรถเริ่มออกรถนะคะ ที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกรถที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ แปดสี่งวดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเอ็ด บาท หรือว่าลูกค้าจะเลือกที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดก็ได้ แต่ยอดผ่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบสาม บาทนั่นเองค่ะ ก็จะพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกดาวที่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ผ่อนผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ หรือว่าถ้าเกิดขยับมาเป็น เจ็ดสิบสอง งวดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม สามสิบสอง บาทนั่นเองจ้ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกโปรโมชั่นดูได้นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะ ปินจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะ ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ เราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ แบบ Raptor ค่ะ ซึ่งจะมีนะคะกันชนด้านหน้านะคะแบบ Raptor ด้านล่างเนี่ยลูกค้าเลือกเป็น ซับแทงสีเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นสีเงินหรือว่าสีดำนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยก็คือย้ายเซ็นเซอร์ค่ะมาอยู่ที่กันชนนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างค่ะ จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ในชุดของ Raptor ค่ะ จะเปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ จะเป็น F O R D Ford อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนค่ะ ซึ่งจะทำให้รถเนี่ยดูดุดันเข้มมากเลยทีเดียว รถคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ มันก็จะทำให้ดูเนี่ยเป็น two-tone นะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีเทาดำของตัวรถนะคะ เพิ่มความสวยงาม ด้านบนก็จะติดเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger ค่ะ เพิ่มมิติให้กับกระจังด้านบนนะคะ แล้วฝากระโปรงด้วย ด้านตรงไฟสามจุดตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือไฟสีส้มนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างอีกนิดนึง อันนี้เราก็ติดให้ลูกค้านะคะ จะเป็นครอบไฟด้านหน้าค่ะ ปั๊มคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ล้อเนี่ยค่ะ เราทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ คันนี้จะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ พร้อมด้วยยาง เอ ที ของ Toyota นะคะ แบบนี้ ยาง เอ ที จะมีเสียงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดังมากเท่ากับยาง อาร์ ที นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างรถค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าให้ติดแบบไหน อันนี้ลูกค้าก็เลือกแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มค่ะ คิ้วกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดปกติจะเดี๋ยวจะติดเป็นถาดรองมือให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ จะอยู่ในชุดอุปกรณ์แถมทั้งหมดค่ะ โปรโมชั่นนะคะ แล้วก็จะติดนะคะครอบไฟท้ายให้กับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน ด้านท้ายนะคะ กันชนท้ายก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ก็มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ ในสำหรับบวกแพ็คหกหมื่นนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นฝาครอบท้ายกระบะค่ะ เป็น F O R D Ford คันนี้ก็จะเลือกเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวอักษรนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องค่ะที่ซ่อนมาในโลโก้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวปิ้นพาไปดูภายในรถกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถรุ่นนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ คือรถเนี่ยจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะสำหรับในรุ่นของสปอร์ตบวกแพ็คหกหมื่นก็เรียกว่าเด็ดหกสี่ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผงประตูด้านข้างนะคะ ที่เก็บสัมภาระเก็บของต่างๆนะคะ ภายในก็จะเป็นระบบ push start ค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ ที่เพิ่มฟังก์ชันเข้ามา ในส่วนของหน้าจอนะคะ สัมผัสเนี่ยค่ะ ที่เปลี่ยนจาก สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็จะรองรับนะคะ แท่นชาร์จแบบไร้สายค่ะ ช่องเชื่อมต่อ Type C ยู เอส บี มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นตำแหน่งเกียร์ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแล้วก็ปั๊มโลโก้คำว่าสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ ทั้งเบาะ ภายในห้องโดยสารก็จะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวทำให้ดูสว่างด้วยนะคะ หลังคาจะเป็นออกแนวสีเบจนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งบ่งบอก แอร์แบ็กทำงานนะคะ ในส่วนของเก๊ะเนี่ยจะมีช่องสำหรับวางของนะคะ จุกจิก แล้วก็เป็นเก๊ะสัมภาระหน้าด้านหน้านะคะ ผู้โดยสารด้านหน้านั่นเอง ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาหาปินได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ เจ็ดเก้าหก สี่เก้าเก้าเจ็ด หรือว่า ศูนย์แปดหก สามสามห้า ศูนย์สามสี่หนึ่ง นะคะ เบอร์หลัง add ไลน์ได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์นะคะ ว่าให้อีกทีหนึ่ง ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะจ๊ะ หรือว่าจะแอทักเข้ามาเสนอความคิดเห็นนะคะ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ อ่านเองค่ะ ตอบเองทุกขั้นตอนจ้ะ ลูกค้าก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะ ติดตามคลิปอื่นได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ฝากติดตามกันด้วยนิดนึงนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามคลิปหน้าได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ